ยกระเบื yeah. eh ้องมาเรียบร้อยแล้วประตูว่าอย่างไรซางเนาะอันเขามาเบิ uh ่งแล้วหรือเ่าเขาก็มาจอบเพิ่นมาเบิ่องหรอประตูว่ากระโันกับแทนมันกระเบื้องนี้มาทำมันหอดกระโลบมาทนหอดคัำว่ากะโลกมาหอดเนี่ยฉไปบอกเขาแนี่เขาแรงเลยประตูที่แรงเขาหา เพียนน้องป่าของกองนิลลเอาโดยสบายดีสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบุตรสุกุจิคนเป็นเอฟซีทางภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาง่องสกแก้วบ้านเฮาคือเก่าเด้อโดยวันนี้กับพ่อๆกับสกแก้วกูยู่ที่บ้านน้องป่าตอนนั่งแรงทุกคนเลยโดยวันนี้ก็คือว่าทางสกแก้วนี่ได้เอาอุปกรณ์ที่ว่า เป็นกระเบื้องพี่น้อยเนาะหรือว่าตากระโลมาหายทางรอตู่พันเ่าแต่ว่าทางเฮ้าก็จิไปสอบถามทางรอตู่พันก่อนว่าพิ่นทิ่ต่อสร้างไรหรือโบหรือบ่บเอามาดำเนินการมือใดเนาะอไพี่น้องไปเบิ่งนประชมกันอ,อ้ออันนี้ชมสายรถพันเยียบเมื่อกี้นี่ได้จนแตกบ,บ่เป็นยังเดี๋ยวเทพื้นกันไหมพี่น้อย นางพัก่อนบ้านสบายดีเด้อสบายโอักงพั่อนัก่อนอน่เออ่ยลไว้มนนอนแมนอนขนาดถือว่าเอาแม่เอากระเบืยองมากอะคนยังมาบุคบเออะนว่าเมื่นเนาะเมื่อนักประตูบางทีคนมาต่เศ้าก็ยังมาเฮามาบัวทัน แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องข้ามข้าวใจไปแล้วเออบมแม่นว่าเพิ่นันนั่นหรอเพิ่นดงเงินพิ่นลงซีพนเอาขึ้นคนแต่เช้านะกับตู้เสียออกมาหาเนาะกับอะไรก็คือว่าห้ากับชิมาทามาไล่อันสร้างเรียบร้อยอ่ะได้ยังกับเบืองมาเรียบร้อยแล้วประตู้ว่าอย่งไดรสร้างเนาะอันเขามาเบิ่งแล้วหรือเขาก็มางจะเอา่นมาเบิ่ร์กเออประตูว่ากับรถอันกับ แทนมันบึ้อ่มามันหอดสโล่ัทหอดคนว่ารมอดเนี่จะไปบอกเขาน่รแรงเลยประตูชีแรงมาหาเขาของเขาว่าคัว่ามาหอดนะฮบอกเขาเโดยโดยเรื่องนคมราคาเลยค่ะละคมราคาคนประตูว่ากังเขาแล้วแกงิกสิบพันเ่สอจ้างกันนั่นแหละตามเหตุในบ้านอยู่ในบ้านมีก๊กสิบพันบอกหกสบพันเก็ด ยี่ามก็โลเานะโล่เยไเก็ติดได้ล่ได้ล่งั้นเก็ดมีก็เพื่อนก็คือลเติบเนาะลเติบเก็กระเบือกระเบื้องนกเก็มีอยู่รอยเก็โดยนะจ่งเ็ดโดยเยอ่ออ่กระเบื้องนี่มาแล้3อันโตกระเบืออันสี่คนบูี Đuôn mất là bây giờ chết, chết, chết tù. Là là xà, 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 xích chết, xì, xích kết Đâu Tại là phần nà này 30 30 chết Nhanh như 40 Chết xích đó Rồi như 40 chết Ừm bà Phần nà ma con là xì đây ừ. <laughs> Đúng rồi phận, Phần nà phật áo phật rít Chân bà ma bây Chắc Nhanh nhớ chắc kết đấy Nè Thôi bà Nói nè Xì chén Thằng tụ ừ. tụ nó, Tụ tụ bố hộ Đây ừ. Đó กมอด่ตสานบอืเขาก็บังเด้อก็ยนมอื่นงล้อือว่าแมเพิ่นว่างอยู่เนาะเพิ่นมาจอแนึงมี่แน่ะตี10บ่อือน้อยน้อยโอ้ตัวน้อยมี10เออมี10อ๋อ ทีแกจะแก้ว hmm. ส mm ีพอยู uh, ่ก็ตัวน้อยมากพอแล้วบางทีนี่มือเนาะพ่นมาติดนั่น่นพนข้านอื่นนะทาเพันมาจอดอยู่มันคอยหายำต่อเพิ่นยังมนานมากยว่อาของนี่ารว่ากระตูประตูลงสีแล้ก่อนว่ะเนาะ่นยันมันเก่นนั่นก้ากับสีมนจพอยแล้วเลยดิประตูแล้วก็ได้เอาตะกรูมาเลย พอดีให้ปู่ตูลําเนินอ่าให้สร้างมาเฮ็ต่อเลยบัดนี้เนาะอ่าทางนั้นได้คะทางนั้นก็สร้างกันคือกันบ่แล้วอันหน้าอันบําละอลูกตงลูกเงทาปตูเองนะแล้วตวนี้น่ะือว่าย่างมาเฮ็ดอันหาลูกตงบแล้วพาสบนี่โดยคือว่าเลอีหยังเฮาก็มาแล้วคือเห็นซีแล้วบ่แล้วเออีว và wow, hết tôi năng leo là nó là không khỏi là chân chỉ kết chỉ sầu um, ờ, bè hay hết ăn đục tinh leo con ừ, leo con là chân chỉ lông chỉ sầu um, chân mắt, mắt mắt mi bàn nhúng đấy cặp sầu tôi <laughs> rồi <laughs> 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 hết anh đi đây chân kết sầu ừ. à, năm lần đó kết sầu năm lần chân cháu là la vắng nhưng lại mình làm chỉ bỏ la vắng mình chỉ có để nhúng mắt hàng nó bị đình nổi nó เก็บสาว่แตสิลมกัดเปืือนเลยกัดเปื้อกกับปันไดครับแต่ก็กันเลยือวนี้บมลายปันได้ฮือองป่าเนาะบางที่กะสร้างคนัชิมาเป็นหมื่นพี่นอ้ยถ้าว่าคงเนี่ิคนมาจอบอยู่แล้ว่นมาจอบมาแล้วคนมาจอบงานนต้อมาละหมืนเลยไร่งไไปบอกน xem cưỡng bên lâu của tôi là một cái tên của tôi phải bỏ sang tôi lên lần tôi lần thì bỏ cầu. How do you remark? Oh, you might not say bà nội. Come ony, come ony, come ony. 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 Come พี่น้องสิไปหาทางน่องปลาเพิ่นอยู่เพื่อนประตูเพิ่นโอ้สายตอนนี้เพิ่อนหนึ่งข่าหนึ่งน้ำอยู่นะเพราะว่าเป็นตอนแดงทางสซเชียลปหาไปพูดคุยนะเพิ่นก่อนจ้งเล็กแจ้งน่อยก่ยอนกลับบ้โโ oui. านแล้วจะนั่งเดินทางบ้านเพิ่นก็คือสีมังตุเด้อละเพราะว่ามันแดดมัน ใส่เด้นองป่านี่เนาะอยู่ทางใดเนาะนองป่าเอ้ยอยู่ใส่เด้โหเห็นแต่อันว่าหนึ่งเข้าบาทนี่จากว่าหลักนอนอยู่ประจักษ์อันนี้อ้าวโห สบายดีอสบายดีนะหมไ่้ขอยนนอนตะหดเขายู่นี่บอหนึ่งเข่าบ่มาหนี่นะ่ะมาหนึ่งข่าเอาวไวเตียไปใช้สรุปเขาเวเตีย้เยเพื่นไปทางได้สะงงไปเลียงงวังงวเลกออ่เจ้ากหนึ่งเข่านอนดินอยู่เพื่นนอนโอ้เาหดเข่า,ววขาเนาะ เออเฮื่อนเพิ่นใส่ฟืนบรได้ใส่เตาเนาะสุกแล้วหนึ่งแต่โดนบ่อือหายขึ้นแลวมันท้อนโอ้จิ้งเฮ้ยนะมันกุ้มพักก้อนหลุใช่แปากมันเลยโซนบุกุ้มพักมันบดยากอันนั้นไเลควันไั่แท้ อุ้ยควันเด้อน้องปลาเอ้ยผมมาในน้องปลาหนึ่งเขามาหนิอืมปวดเป็นยังควันแฉบตาหายแล้วหายแล้วน้องปลาหายแล้วทางน่ะเออยังแข็งอยู่บ่อยู่ มานังก่อนมีตู้ไปใช้สักโลกหง้ยอืมม่ไหวมานั่งมานั่งมานังจบให้เขาาก็มานั่งนั่นอะไรเป็นควันเป็นอะไรคือเอากุยอีกิวบนี่มาเมยเยเมยอยังเมยน้ำควัวไผ่ควันสักหน่อยกันนั่นเดอเข่าสุกกับอันไข่เนยเละ เป็นอะไรเห็นอ่าอุปกรณ์มาหอดเฮือนหอดซานมาถามความรู้สึกก่อนหึอมี้จเอาว่ายืนแท้ว่าคือกี่ขั้นได้จนยิ้มตลอดได้เนาะยบิงบ่ได้เพิ่นสิติดนี่ดิไปเบิ่งเด้บ่เออถ้าว่าเพิ่นมาลูกเด้อบางทีแม่มาบ่ทันน่ะมื้อน่ะเจ้า ถ้าเพิ่นมาส่งตอนเช้าเจ้าไปเบิ่งเด้อยังชีสิบแก๊สเด้อลูกเด้อแต่เพิ่นมาแล้วเจ้าต้องไปนับคักแน่ได้เด้ออ่าเพิ่นอ่ากระเบื้องอ่าคนบุดีตัวคนบุดีนะสีขาวเด้เพิ่นหากมาให้สามสิบเจ็ดยังอยู่สี่สิบถ้าเพิ่นมาลงคักแน่แล้วเจ้าก็นับเอาเด้อถ้าบ่นับห้อไหเพิ่นมาบุคโปเพ้นอะไร ลุกทุนแล้วต้องนับชัดเจนครังนมันเมือแล้วบ่เออแม่กับสกับแล้วนี่มันตาเวนกับคอยคำลงได้เพื่อสิฮอดนะให้ฮอดฮอดเฮือนฮอดซานเาไปชมงนึคื่องประุ้าคนึงหึงแค่ชนะมันหนึ่งลายไปจ้ะต้องจะใส้จักจอกเต็มกระติก เจ้ากะนิ้วมือบ่อเจ้าก็พีเจ้าบ้ากะคันว่าเจ้ากะบ่ไลจะเอาส่องชองข้อมือเด้อเถื่นะเด้อมันสุกไวดุพระเจ้าไซร์ล้านโอ้ยแบบนี้แหละมีแต่ควันกับควันควันไฟขนาดว่าได้เจ้าออนั่งเผ่าหดเข่าอยู่กับหาวอบหาวอยแล้ว หมูก sí. yeah. yeah. mm ับอยู่น้องมินตากับโบยู่น้องมินตากับไ่ไปเด้งัวเงินเงินให้กินนับอยู่บ่บ่หายังหาสิบเอ็ดพันบ่ได้นับแล้วเบียร์รับสองหนึ่งสิบสามพันนี่แข็งชิดบ่จักแล้วบ่ได้นับแล้วจะหายสะไรคอยก็เอาเท่านั้นแล้วหยัดเสร็จได้แล้วพอพอบ่จัก เอาว่ะใส่ทงเลยว่ะจะคือไปซื้อขนมมากินสะดกว,วกเอามาเลยกระบอกเลยจะใส่เงินบวกเป็นวะคนเอิญมาใส่เงินบวกเป็นได้นี่นะโอ๊ยคนขนใส่เงินเป็นก็ซื้อแล้ว คือว่าอันนั้นน่ะพี่น้องให้เราเด้อเงินเมื่อกี้นี้ทางน้องทางเฮาก็ได้ให้น้องปลาเพิ่นไปซื้ออ่าของเย็นๆมาให้ทางอันเพิ่นมาส่งอันปูนแล้วก็กระเบื้องหรือว่ากระโลเนาะเนาะก็ให้เพิ่นซื้อมเพิ่นกินล้างปากล้างคอเพิ่นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเพิ่นจมเมื่อยทางน้องปาไปก็ห่วยรถจนล่มมนบ่อื เคนมาส่งอุปกรณ์บ no. no. ้านน้องปลาโดนน้องปลากับน้องมวยโดนป้าพากันไปซื้อโดนวิ่งเจ็บบ่าเจ้าโดอใครเจ็บจ้ะไปมวยป้าตุเราไปซักยาละบอสจักว่าเจ็บแห้งไปจักรจะเอายาให้เรากินนะบอสจ้ะพักเลยไ้มุกไปเวิ่งจนสาวห้าโมงจังไปเอาลน้บอสแล้วไปนั่งุูนอกเวอร์เนื้ อ้าวจะคือบรถามเพิ่นดีกว่าบ่ได้ถามเพิ่นเด้อบ่ได้ทามมาได้เขาต้องถามเพิ่นว่าอันเอ้าอันกินนะบ่ยาอันนี้วะสิถามน้องมวยได้เลยเมลแองวันแล้ววันหนึ่งขขาหนึ่งน้ำยาจังถามเพิ่นเด้อเด้อว่าเอ้าวเห็นอะไรง่าเห็นองายอยู่บ่บันทายไปซักยาแล้วเป็ได้แล้วยาเข็มบ่ ข <c oughs> อ,อย่ายนหรืวอว่าขย่านนะอืมเราก็ย่านคิมเพราะเาคือกันแต่เจา้าตาองข่อยยาน <c oughs> โอเคสาทางเมฆก็ได้โคตรตัวกับเลยวันนี้เด้อเพราะว่าแต่วินก็ค่อยคำนุ้งได้ที่ได้เดินทางโตแล้วบันนี้ <c oughs> โดยอาสบาดีป้าลุงนี่ <c oughs> โดยอ่าโอเคพี่น้องเอ้านาะทางสกแก๊กก็ได้พูดคุยน้ำน้องปลาเพิ่นจักเล็กจักหน่อยเพราะว่า พคนขั้วหดเข่าหุ่นน้ำอยู่บวลาจากรบกวนเวลาเพคนาย <c oughs> โอ้ยกับอยู่หันกับคนพื้นคนไทย <c oughs> กาสีประมาณนี่พี่พน้องเอ,อ้ยเนาะเบิ่งกาศีไฮกาศีห,ห้พี่ให้น้องเบิ่งบ้านน้องปลาสีไก่พี่น้องโอ้แต่เฮาเบิ่งไก่มันกะโอ้พุงสามงามตาพี่น้องไปพูบ้านน้องปลาเนาะเดี๋ยวมาแต่ไก่ ปืนไฟก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะถือว่าความฝันน้องปลาเป็นจริงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นที่มีผูญญ้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเนาะกขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะดีสวยดีกระทา่งลูกปลาขอให้เพิ่นจงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเพิ่มเติมความเจ็บอย่าให้ได้กล้องพอย่าให้มีพระเจ้าจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อโดย บานพี่น้ยสวยงามขนาดพี่น้อยสร้านแบบสีแบบสว่างในตานะพี่น้อยเนาะเฮาเดียวไกลๆอ่าตอนนี้เพิ่นท่านได้แบบบาแต่งเสาพี่น้อยถ้าเพิ่นพอตู้เพิ่นท่าเสียแล้วเพิ่นท่าตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บอะไยังคัดอันบานประตูพี่น้อยแล้วเพิ่นก็สีท่าสีหลังจากท่าสีแล้วเพิ่นก็สีได้เห็ดอ่า ยาลูกติง้ง้าเพิ่นเฮ็ดลูกติง้งได้เพิ่นกระเสีทาสีเสาพี่น้องเอ้ยโดยถ้าเพิ่นทาทาสีเสานี่ใส่ลูกติ้งเพาะถือว่าอ่างามสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านุปลาอ่าทางเฮาก็าดีอกดีใจนําเพิ่นได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะถือ,อว่าเพื่อนน้องเพิ่น เสร็จสิ้นแล้วใกล้จะสำเร็จพี่น้องเนาะหรือว่าถือว่า80 90%แล้วบอ่ะโดยสุดท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทีมงานสายบุญของบ่าวเตียงทองเพิ่นที่ยื่นมือขามาส่วยเดือทางน้องลูกปลาจนทำให้น้องลูกปลาได้มีถึงทุกวันนี้เนาะถาบ่าบ่มีทางบ่าวเตียงทองเพิ่นก็คือสน่องปลาน่องลูกปลาก็คือสีบ่มีวันนี้พี่น้องเลยโดย เพราะว่าทางบ่เต็งทองมันก็ได้ยืินกามะมือขามาสวยเป็นคนเดะเนาะก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นในลาเด้อก่อนคนจงดีมี่ฮะสุขภาพ่าเต็งเพงไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ปลอดปลอดภัยเนาะโดยอาสัมดาคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี่อีกคนพี่น้ัยเนาะพอกันในขินนาเด้อเนาะก่อนอื่นสแกตก็ต้องขอบุญขอบคุณเอฟซีวัจุภูสุคนที่ขามาส้มส่องสแกตเต้นต้นจนว่าจบประกาบุคลากรศาาโดย ແລະກິນນີーカーカーー້ Coca-Cola ສະບາຍດີຢູ່ດີແມ່ແຮງເບິດສຸກຄດ